กินแครอทเหรอคะ
ค่ะ
ไหนคะแตงโมกินอะไรคะแครอทเหรอคะ
ไม่ค่ะกินข้าว
ไม่ค่ะกินข้าวอ่ะตัก
โอ้ถ้าอันนี้ได้เลยอ่ะขีดทำมูน่าจ๋า
แตงจิ เออ อ่ะกินกิน
แม่จ๋า
จ๋า
หลอด
เก่งมาก
อยากป่ะอ่ะต่อ ขอบคุณครับ
เหลืออะไรเธอ
เหลือคะน้าหมูกรอบกับไก่ทอด
โหแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเหรอโม
อุ้ยมือสั่น โอมากินไก่ทอดเร็ว
ถอดไม่ได้เหรอ
มากินไก่ทอดก่อน
ใหญ่อะ
เด้งเด้งโมเด้ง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 โมเด้งเด้งโมเด้งเด้งระวังหัวน็อกหัวโป๊ก อ่ะเล่นไอ้สีแดงเดอะเดียงด่างเดอะเดียงด่างอะเดอะเดียงด่างเลยอะเดอะเดียงด่าง โม
ระวังตกนะคะอันนี้
อ่ะพี่ต่อจับให้น้องหน่อยพี่ต่อช่วยน้องหน่อยเอออะเดอะเดียงด่างอะเดอะเดียงด่างใครคะ ระวังล้มระวังล้ม
โอ้ มาได้อันนี้สิ
แตงไทยเป็นเดอะเดียงด่างกับน้องหน่อยปะอะเดอะเดียงด่างปะ
มาได้อันนี้สิ
แตงไทยไปเดอะเดียงด่างกับน้องหน่อย
มาได้อันนี้สิ
แตงไทยต้องไปขึ้นฝั่งนู้นฝั่งพี่ต่อ อ่ะเออ เออ เป็นไงชอบไหม เออชอบใช่ไหม ระวังล้มนะระวังน้องล้ม
มาจะไปมาได้อันนี้ โอเค
ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอ้โหชอบเลยได้เล่นของเล่น
หวาน
ระวังล้มล่ะ อย่าเด้งแรงเดี๋ยวล้ม ลูกเธอพกหมีมาด้วยเธอรับนะ เธอนี่คือหมีตัวแรกที่เธอซื้อให้เรานะเนี่ย ของชิ้นแรกที่เธอซื้อให้เรา ตอนนี้เป็นของลูกไปแล้วรับนะ ถ้าหล่นความผิดเธอนะ
ขอยืมภาพหน่อย อย่าเปิดเห็นนะพี่
โอ้ต้นยูคาใหญ่มากไม่ได้เปิด
มาทำอะไรกันอยู่
เล่น
ถือโต
ไอโมมันเด้งอยู่
ชอบมาละ โมทำอะไรอ่ะ
โมเด้งอยู่
ไม่กินเหรอ
เด้ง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 อุ้ยย้อนสอนย้อนแสง
เอายกข้ามมาฝั่งเรา
ยกข้ามมันไม่ได้
ไปเล่นกับโม 3Tang 3Tang ไปเล่นกับโมปะ
ที่ตามมาเล่นสไลเดอร์แบบปกติ
อ่ะเล่นอยู่นี่กับน้องนะแม่จะไปแล้วนะ
อุ้ยของมันมีด้านล่างให้มุดด้วยนะเนี่ย
ไปแล้วนะ
แม่จ๋าอยากลองข้ามอันนี้
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตก
อันนี้จะให้ข้ามได้นะโหเห็น
ไปเดี๋ยวพาไป
อู้ <laughs> หล่นเลย
ขอไปเล่น
ไปไหน
เพื่อดูกระดานนะคะ
เล่นไม่ได้หรอกนะแต่เดี๋ยวพี่พาไป แววแววแวว
อุ้ยดูเพื่อนอยู่กระดา
เออ
โมดูคุณตุ๊กตาดิ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีที่ขาหมีด้วยมีไอหมีน้ำตาลกับหมีแพนด้า
อยากได้อ่ะ
เออ
แม่ชอบมากเลยต้นไม้เยอะ พ่อนั่งอยู่นู่นนู่นพ่อนู่นนี่พ่อ หยิบพ่อ
กลับแล้วเหรอ
สนุกไหม แบ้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 สวัสดีค่ะ เป็นไงสนุกไหม นั่งสบายโอ้โหโอ้โห
ขาจะอยากแล้วขอ
ยังไม่อยากกลับเหรอ
ค่ะ
อ่ะงั้นก็เล่น เออมันวนมาหาพวกเรา โหตัวใหญ่มาก พ่อดูดิตัวใหญ่มากเลย หนูชอบไหมลูก หนูดูดิ
แม่ขาอยากให้อาหาร
ไม่มีไม่ได้มีให้อาหาร
ได้ปลาดูดิ
หูปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ทองเลยอ่ะ เห็นไหม
นี่ไงใช่ไหม
อืม
สีทองเนี่ยไม่ใช่เหลือง
สวยว่ะ หนูพอปลามันมาใกล้ๆมันหลายสีแล้วมันวนไปวนมาโคตรสวยอ่ะ โคตรฟินอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
นั่นไง ไหนน่ะสีทองไหนอ่ะน่ะ อ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็ทองตรงนั้นก็ทอง
อันนี้สีทองเหมือนพระ
อันไหนทองอ่ะสี